บั้นปลายของท่านมุ้ย สำหรับท่านมุ้ยหรือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลย้อนกลับไปที่ท่านยังเล็กๆหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีเพราะมีโอกาสได้เคยแสดงหนังมาบ้างเนื่องจากพ่อและแม่ของเขาเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งบ้านละโวภาพยนตร์กระทั่งเมื่อโตขึ้นท่านจึงผันตัวเป็นผู้กำกับดารามากมายหรือใครก็ตามที่เคยมีโอกาสได้ร่วมแสดงในเรื่องที่ท่านกำกับจะถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยทีเดียวด้านชีวิตส่วนตัววิวามาแล้ว4ครั้งมีภรรยาคนที่1ด้านชีวิตส่วนตัววิวามาแล้วถึง4ครั้งแต่มีภรรยาคนหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากอีกทั้งทุกคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะฝ่ายหญิงนั้นเป็นถึงอดีตนางเอกรุ่นใหญ่นั่นก็คือคุณอูมวิยดาความสัมพันธ์เริ่มจากการที่คุณอูมนั้นไปเป็นนางเอกและท่านมุ้ยนั้นเป็นผู้กำกับสมัยนั้นการเป็นดาราย่อมมีแฟนไม่ได้ต้องคบแบบไม่บอกใครกระทั่งมีบุตรชายร่วมกันก็คือคุณชายเอี่ยวแต่สุดท้ายความรักในครั้งนี้ก็กลับไปต่อไม่ได้คุณอูมนั้นจึงออกจากวงการและย้ายไปอยู่อเมริกาคนเดียวให้บุตรอยู่ในวังกับครอบครัวของท่านมุ้ยแทนแต่ภายหลังเธอนั้นก็ได้รับไปอยู่ด้วยท่านมุ้ยเคยมีโอกาสให้สัมภาษณ์ว่าหนังที่ทำอยู่เปรียบเสมือนบุตรเราต้องเลี้ยงดูให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามเจ้าตัวได้ชื่อว่าเป็นศิลปินต้นแบบให้กับคนรุ่นใหม่ได้เอาเป็นแบบอย่างซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาได้เปิดทางให้กับคนยุคใหม่อย่างพอดีท่านถือว่าเป็นคนทำภาพยนตร์แรกๆเลยที่คอยเป็นเสียงเล็กๆให้กับชาวบ้านได้เห็นมุมมองที่หลากหลายผ่านการดูหนังดาราหลายท่านมักจะหาเวลาว่างหรือมีโอกาสมักจะเดินทางไปเยี่ยมหาท่านมุ้ยอยู่เสมอ